ดีจ้าเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่าน เรามาดูสรุปบนกันสุดท้ายท้ายสุดจบพรุ่งนี้ออกเป็นหมูเป็นจ่าเดี๋ยวก็รู้กัน <laughs> ก่อนไปดูคำเตือนกันก่อนจ้า คำเตือน สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ว่าเป็นจังไดวะ มาดูกันเลย ตั้งแต่สูตรที่1ถึงสูตรที่10เรียบร้อย เอาลงไว้นี้เรียบร้อยแล้ว เราจะมาดูตัวไหนชนไม่ชน มาดูกัน มาดูกัน จะเอาตัวที่ชน ชน สรุปบน 16/9/67 สูตรที่1เรียงมาถึงสูตรที่สุดท้ายที่เราลงไป มาดูกัน เอาตั้งแต่ 83 เนาะ ว่าตัวไหนมันจะชน มันจะพอไหมนี่ 83 84 85 86 03 04 05 06 31 14 15 16 จบไปสูตรที่1ผ่าน สูตรที่2 61 62 63 61 62 63 แบ่งกระดาษ แบ่งกระดาษ 71 72 73 71 72 73 สูตรที่3 สูตรที่3ก็คือ61 62 60 61 62 60ตัวเก่ามาอีก71 72 70 71 72 70ยังไม่มีเลย70ไว้ตรงนี้ จบ สูตรที่4 03 05 07 09 03 05 07 09 09 13 15 17 19 13 15 17 19 13 15 17 19ได้19แล้ว50 56 57 50 60 70 60 70 15 16 17 15 16 17 15 16 17 12 13 40 12ไม่มี12 13 15 22 23 25 22 23 04ผ่านไปผ่านไป6แล้ว7 73 75 77 79 73 73 75 77 79 73 75 77 79 83 85 87 89 83 85 87 89 87 89 01 02 05 06 07สูตรเรียงกันเลย 01 02 05 06 07 05 06 07 11 11ไว้ตรงนี้ หนึ่งกัน 12 12 15 16 17สุดท้าย19 05 07 09 05 07 09 01 03 03มีไหมมีอยู่ 03สุดท้ายท้ายสุด6ชุด4ชุด4ชุดสุดท้าย68 69 78 79 4ชุดสุดท้ายมันเป็นเลข68 69 68 68 69 68 69 78 79จบหมดแล้ว มาดูตัวไหนเยอะกว่ากัน สีแดงมาช่วยหน่อย เราจะนับแต่แรก07นะ1 2 3 4 5 07ได้5 1 2 3 4 5 05ก็ได้5 1 2 3ได้3 03ได้3 1 2 3 4 06ตัวเก่าได้4 1 2 3 3 1ได้3 1 2 3 4 5 1 5ได้5จากสูตรว่า1 2 3 4 5นี่ได้5 1 6 1 2 3 4 5เอาได้เท่ากันหมดเลยได้นี่62ได้12ได้2 12ได้2 12ได้2 90ได้2 12ได้2 2ไม่เอามันไปไม่ถึง <laughs> 85ก็ได้2 83ก็ได้2จะเอายังไงอะ19 19ไม่มีตัวเดียว ได้2สรุปได้2กันเยอะเลย เอาที่เยอะๆเนาะ07 07ได้5 05ได้5 15ได้5คือกัน16ก็ได้5 17ก็ได้5สรุปสุดท้ายชอบตัวไหนมาที่หลัก1 0ตัดออกไปเนาะ ถ้า2ตัวนี้กันหลุดก็คือ79 78 87 97 87 83 85 31 31 31มี3 31 03 31 03กันหลุดกันหลุด0ตัดไปมันออกแล้วเนาะ เอาไปที่1 2 3จัดไป15นะคะ16ไม่เอาก็ได้ สรุป จัดไปจัดไป เอาไปที่5 1 7 8 1 7 8 1 5 516 816 เยอะไปไหม ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ นี่กันหลุดกันหลุด 87 83 85 หรือมันจะ583อีก เอา583กันไว้ <laughs> เอา นี่คือตัวกันเลย583ชอบตัวนี้กับตัวนี้นะคะ FC ชอบตัวไหนก็เลือกเอาตัวนั้นที่เราชอบ แต่คิดว่ามันจะมาอยู่ ดูเลข20ตัวดิ เลข20ตัวมันเข้าทุกงวดทุกงวดดิ เอาให้ FC ไป <laughs> ได้เลขแม่นๆมาตัดเอา งวดนี้นะ แต่ชอบตัวนี้ดิ มันติดที่83กับ85 31เลขนายก นี่แหละ แอดชอบตัวนี้นะคะ หรือใครจะชอบ91ก็ได้ แต่เลขมาขี้หลักร้อยหลักสิบจะได้1เลย 4หางนี่แหละ ใครชอบ8นี่ มันมาได้83 85 87 89 4ตัว แต่ไม่ชอบเราชอบแค่นี้ ดู <laughs> จัดไว้แล้ว17 17ใน517ชอบ517มากเลย517เอา5ใบ5ใบ แต่คนละอย่าง ชอบ517ไม่รู้จะมาไม่มาแต่ชอบ FC ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้น นี่แหละชอบเลข7นี่แหละ แต่15ก็ซื้ออยู่ 11ก็เอา ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ สรุปสุดท้ายท้ายสุด17 15เลข3ตัวจัดได้นี่แหละ หรือจะมา85ด้วย <laughs> แล้วแต่นะคะ ชอบก็จัดไปไม่ชอบก็ผ่าน หลักร้อยที่ชอบก็คือ571 517ไหม517 817มี5กับ8ที่มันชนเพื่อนเยอะ มันเลขเต็มของมันก็คือ อย่างวะ4 5 6 7 8 <laughs> เลขหลักร้อยเต็มๆของมัน แต่มันชนที่ตัวนี้กับตัวนี้เยอะนะคะ เลขหลักร้อยอันนี้ ถ้าใครจับก็ชอบ ถ้าใครชอบก็จับเอง จับเอาใส่เองเลย แต่ชอบตัวนี้กับตัวนี้6มาแล้วไม่มาอีกหรอก ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ดูคำเตือน คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่รับชมนะคะกดไลค์กดแชร์ขอให้ ร่ำร่ำรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะสวัสดีจ้า